ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีความกตัญญูกตเวทีทั้งหลาย ลูกหลายๆคนพยายาม หาความดีของแม่ สิ่งที่ดีของแม่ โดยการเอาโลกมาเป็น ปากกา เอานภามาเป็นกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรวาดอย่างประกาศพระคุณ แม่ไม่พอเลย ตั้งแต่เกิดมา แม่ให้เลือด แม่ให้เนื้อ แม่ให้นม แม่ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง ลิ้นไม่ให้ไต่ไหลไม่ให้ตอม อาบน้ำ สมัยก่อนโน้นก็เอาหัวไว้ที่ปลายขา ค่อยๆอาบมาทีละนิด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 เช็ด อาบ สะอาดทุกสัดส่วน แม้กระทั่งเท้าน้อยๆของลูก ยังมาอม มาหอม ความรักลูกของแม่นี่ยิ่งใหญ่ไพศาล ไม่ให้คลาดสายตาเลยนะ บางทีมีภาระเยอะ ก็เอาเชือก ล่ามลูกไว้ บางทีลูกซนก็เอากระดิ่งกระพวน ผูกขาลูกไว้ ไปไหนจะได้รู้ แก๊ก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 จะได้รู้ จะกินข้าวก็อมซะก่อน แล้วก็ค่อยป้อนลูกมันร้อนเกินไปไหม จะกินนมก็โอ้โห ขยับแล้วขยับเล่าขยับเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเล่าเพื่อให้น้ำมันเย็น อุ่นพอประมาณให้ลูกพอดื่มกินได้ คนที่มีลูก คนที่มีพ่อมีแม่ ต้องมีลูกถึงจะรู้ว่าโอ้โห พระคุณแม่นี่มันยิ่งใหญ่ไพศาลจริงๆเขาพูดไว้ให้ถูกแล้วจะเอาโลกมาทำปากกา จะเอานภามาทำกระดาษ เอาน้ำหมดมหาศึกสมุทรแทนหมึกวาดอย่างประกาศพระคุณ แม่ไม่พอแล้ว เหมือนอย่างคุณหมอสองท่าน คุณหมอลัคนาอมรประกาศก็ดี คุณหมออรสาหงิมรักษาก็ดี สองท่านนี้ รู้ รู้ว่าโอ้โหแม่ยิ่งใหญ่ไพศาล เพราะว่า จะบังเกิดเป็นมนุษย์นี่โอ้โห ไปเรียนกายวิภาคศาสตร์ที่โอ้โห มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่จริงๆบังเกิดมาเป็นมนุษย์ ต้องเลี้ยงดูแลเป็นที่สุดอบรมดูแลเอาใจใส่ จนกระทั่งส่งเสียให้สำเร็จ จบแล้วก็มาทำงานอย่างรักลูกห่วงลูกเสมอเสมอเสมอ น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา กับคุณหมอลัคนาอมรประกาศและคุณหมออรสางิมรักษา ได้มีโอกาสตอบแทนพระคุณพ่อแม่ของท่านเรียบร้อยเป็นที่สุด นั่นก็คือว่าได้รู้โอกาส ดูแลแม่เมื่อแก่ชรา เมื่อเยอะแม่อายุเก้าสิบกว่าปีแก่ชราแล้ว ใช้สังขารมายาวนาน ใช้สมองมายาวนาน ขายของมายาวนาน ใช้อายตนะธาตุธาตุขันธ์มาคุ้มแก่ชรามากแล้วก็ได้มีโอกาสดูแลแม่ยามป่วยชรานี่เอง มีลูกเหมือนปลูกโพไม่ใหญ่โตจะได้พึ่งพา โบราณเขากล่าวไว้ คุณแม่ชมพูอมรประกาศ คงไม่มีโอกาสได้คิด คุณแม่มณีหงิมรักษาคงไม่มีโอกาส ได้พิจารณาว่าโอ้มีลูกมันปลูกโพ พอ ใหญ่โตได้พึ่งพา พึ่งพาล่ม พึ่งพาล่มไม้ชายคา อยู่เย็นเป็นสุข น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาในความกตัญญูกตเวที ของคุณหมอทั้งสองท่านที่ได้มีโอกาสตอบแทนพระคุณของแม่ ซึ่งในวันนี้เป็นวัน ประชุมเพลิงศพ แม่ของท่าน ลัคนาอมรประกาศคือคุณแม่ชมพู อมรประกาศ ส่วนแม่มณีหงิมรักษานั้นจากไปเมื่อหลายเดือนแล้ว คุณอรสาหงิมรักษาทำให้เป็นอย่างดี ความกตัญญูกตเมธีเป็นเครื่องหมายของคนดี ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีเพราะฉะนั้น ขอให้ทั้งสองท่านสุขกายสบายใจเสมอ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาสตูมาวินาสันตุอายุวันโนสุขังพระลังสาธุ